Risa Channel มาแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ Risa ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Risa พาทุกคนมาดูน้องไอคิวนะคะ น้องไอคิวล้างรถค่ะ ช่วยคุณพ่อล้างรถแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ น้องไอคิวอายุ 7 ขวบเองนะคะทุกคนป.1 น้องชอบช่วยงานบ้านทุกอย่างเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรน้องก็จะชอบช่วยนะคะ จะช่วยทำทุกอย่างเลยค่ะ ก่อนน้องจะมาล้างรถน้องก็กรอกน้ำกวาดบ้านถูบ้านนะคะทุกคน น้องไอคิวเป็นเด็กขยันค่ะทุกคน บางวันห้องส้วมห้องน้ำสกปรกน้องก็ล้างเองนะคะทุกคน ไม่ได้ใช้เลยนะคะ บางทีน้องเขาชอบอยากช่วยงานพ่อแม่น้องเขาก็จะทำเองนะคะ บางครั้งก็สงสารนะ กลัวน้องจะเหนื่อย แต่ถามน้องน้องก็บอกน้องชอบสนุกดีไม่เหนื่อย น่าจะเป็นความคิดของเขาเองนะคะ ที่เขาอยากจะช่วยอะเนาะ คนไหนทำคนนั้นได้นะคะ ทุกคนบางทีการทำงานบ้านก็ปลูกฝังนิสัยเด็กเนาะให้เด็กเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนขยันนะคะ ทุกคนใครทำใครได้ก็จริงนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นความรู้ติดตัวน้องไปด้วยนะคะ ฝึกความขยันความอดทนตั้งแต่เล็กนะคะ ทุกคนโตขึ้นไปอยู่ไหนจะได้ไม่ลำบากนะคะ Risa ก็พยายามถ่ายคลิปลงคลิปน้องไว้ใน YouTube นะคะ เพื่อเป็นความทรงจำนะคะ บันทึกเป็นความทรงจำเก็บไว้ให้น้อง เวลาน้องโตขึ้นน้องจะได้ย้อนกลับมาดูนะคะ จะได้เห็นว่าเมื่อก่อนตัวเองก็ขยันนี่ โตมาแล้วจะท้อได้ยังไง จะขี้เกียจได้ยังไง ตอนเป็นเด็กยังขยัน เผื่อเขาจะได้ขยันขึ้นไปในวันข้างหน้านะคะ ทุกคนก็มีความหวังแบบนั้นนะ นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะอวยลูกเนาะ แต่ว่าเห็นแบบว่าเขาอายุแค่ 7 ขวบแต่เขาช่วยงานทุกอย่างเขาทำได้ แต่ก็แบบไปมองแบบเด็กที่รุ่นราวคราวเดียวกันน่ะ บางคนก็ยังทำอะไรไม่เป็นนะ ยังไม่ช่วยพ่อแม่เลย ก็เห็นลูกช่วยแบบนี้ก็มีกำลังใจนะคะ ก็เลยถ่ายทำคลิปเอาไว้เนาะ เก็บไว้ให้น้องดูนั่นแหละค่ะทุกคน วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะคะ ทุกคนครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ คิดว่าล้างรถเสร็จฝนน่าจะตกแน่นอนเลยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ขับรถไปไหนเนาะ เสาร์อาทิตย์วันหยุดก็ไม่ได้ส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ ล้างเสร็จก็จะจอดไว้ก่อนนะคะ 2 วันนี้ก็ไม่ได้เดินทางไปไหนนะคะ ไม่ได้ไปต่างจังหวัด ก็จะอยู่บ้านนะคะ เพราะว่ากับข้าวอะไรก็ตุนไว้หมดแล้วก็ไม่น่าจะได้ไปตลาดนะคะ ก็ล้างรถเองนะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าคาแคร์นะคะ ปกติก็ชอบล้างเองค่ะทุกคน ส่วนฝุ่นในรถก็ดูดเองนะคะ มีเครื่องดูดฝุ่นค่ะ